สวัสดีครับพี่ๆท่านวันนี้พบกับช่อง PN พระบ้านกันอีกเช่นเคยครับผมวันนี้ก็มีพระบ้านครับผมมาแบ่งปัน1ชุดเหมือนเดิมเลยนะพี่นะราคา200บาทครับผมทุกรายการเลยครับผมส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางครับผมแต่ถ้าพี่ๆในซื้อ2องค์ก็ลดเหลือ300บาทเหมือนเดิมเลยนะพี่นะส่วนช่องทางการติดต่อเราเบอร์โทร0824804746ครับผมส่วน ID ไลน์ผมได้ขึ้นให้ไว้ทางหน้าจอแล้วครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง PN พระบ้านนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันครับผมแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับสำหรับ EP นี้เดี๋ยวลองเรื่องรับชมกันดูก่อนนะพี่นะเผื่อจะถูกใจตรงไหนครับผมดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันอีกเหมือนเดิมเลยนะพี่นะ มาเริ่มเป็นพระสมเด็จรายการที่1เลยครับผมนี่ องค์นี้รายการที่1นะพี่นะนี่ครับ นี่ ถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไง add ไลน์มาขอดูภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะพี่นะหรือว่าถูกใจองค์ไหนชอบใจองค์ไหนแล้วก็ทักไลน์หรือโทรมาแจ้งหมายเลขปิดกับผมได้เลยครับผม2องค์300บาทพร้อมส่งเหมือนเดิมเลยครับผมนี่ นะครับ200บาทครับผมรายการที่1ต่อไปเป็นพระพิมพ์ผงสุพรรณรายการที่2นี่ครับ200บาทครับผมรายการที่2ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่3ครับผม นี่ครับ200บาทครับผมรายการที่3ต่อไปเป็นรายการที่4เป็นเหรียญนั่งพานหลวงพ่อจรัญวัดอัมพวันครับผมนี่ เป็นเหรียญนั่งพานหลวงพ่อจรัญปี2554นะ นี่ ตรงนี้รายการที่4ครับผม นี่มีเลขโค้ดนะ6294ครับผมนี่ วัดอัมพวันนะพี่นะปี2554ครับผม นี่ครับ200 บาทครับผมรายการที่4ต่อไปเป็นรายการที่5เป็นพระเนื้อผง รุ่นพระพิจิตรนะพี่นะนี่ เป็นหลวงพ่อออดครับผมนี่ ตรงนี้รายการที่5ครับผม นี่ครับนี่ หลวงพ่อออดรุ่น1นะพี่นะรุ่นพระพิจิตรครับผม นี่200 บาทครับผมรายการที่5นี่มาพร้อมกล่องเดิมๆแบบนี้เลยนะ นี่ ต่อไปเป็นตุ๊กแกรายการที่6ตุ๊กแกหลวงพ่อคืนวัดอะไรนะวัดสังโฆสิตารามครับผมแต่ตรงนี้เขาซ่อมมานะ แต่คือ ได้มาเดิมๆแบบเนี้ยบ้านๆแบบเนี้ยนานๆเจอเลยนะพี่นะผมว่านะเนี่ยเห็นไหมเขาซ่อมมานะที่เขาปิดทองไว้เนี่ยเห็นไหมเขาซ่อมมา เนี่ยดู หลวงพ่อคืนนะพี่นะเนี่ย เผื่อพี่ท่านใดสนใจครับผมนี่ แต่องค์นี้ผมแจ้งไว้ก่อนเลยนะซ่อมมาครับผมถ้าไม่ซ่อมนี่คือสวยมากเลยน่าใช้มากเลยนะ เผื่อพี่ท่านใดสนใจครับผม200 บาทครับผมหมายเลข6ต่อไปเป็น รูปหล่อหลวงพ่อโสธรหมายเลข7นี่รูปหล่อหลวงพ่อโสธรหมายเลข7ครับผมองค์นี้จะมีโค้ดอยู่ใต้ฐานนะนี่ครับ น่าจะเป็น4-5ไหมแบบเนี้ย รุ่นเนี้ย นี่ครับนี่200 บาทครับผมหมายเลข7ต่อไปเป็นเหรียญหลวงปู่แหวนหมายเลข8ครับผม นี่ครับ เป็นเหรียญหลวงปู่แหวนหมายเลข8นะพี่นะปี2517ครับผม ครับปี2517ไหมนะ200 บาทครับผมหมายเลข8ต่อไปเป็นหมายเลข9เป็นเหรียญ เป็นเหรียญพ่อท่านคล้ายวัดสวนขันปี2500ครับผมนี่ หมายเลข9ครับผมรายการนี้ วัดสวนขันนะพี่นะ นี่ครับ200 บาทครับผมหมายเลข9ต่อไปเป็นพระเนื้อผงหลวงพ่อเกษมหมายเลข10ครับผม เป็นพระเนื้อผง หลวงพ่อเกษมครับผมนี่ หมายเลข10นะพี่นะ B33 ครับผมนี่ นี่ครับ200 บาทครับผมหมายเลข10ต่อไปเป็น เขาเรียกพิจิตรเม็ดข้าวเม่าแม่เนี่ย หมายเลข11นะพี่นะ นี่ พิจิตรเม็ดข้าวเม่าหมายเลข11ครับผมนี่ นี่ครับ นี่200 บาทครับผมหมายเลข11ครับผม ต่อไปเป็นหมายเลข12เป็นหลวงพ่อนายวัดบ้านแจ้งครับผมนี่ หมายเลข12เป็นเหรียญหลวงพ่อนายวัดบ้านแจ้งครับผม นี่ครับ200 บาทครับผมหมายเลข12ต่อไปเป็นพระสำเร็จหมายเลข13ครับผม นะครับ200 บาทครับผมหมายเลข13ต่อไปเป็นพระลีลาหมายเลข14ครับผม นะครับ200 บาทครับผมหมายเลข14นะพี่นะ ต่อไปเป็นเหรียญหัวแหวนเหรียญเล็กครับผมเนี่ยเป็นเหรียญลงยาเก่าๆแบบนี้นะพี่นะนี่ หมายเลข15ครับผมนี่ เป็นเหรียญเล็กนะรู้สึกจะเป็นรุ่นเราสู้นี่ เป็นรุ่นเราสู้ครับผมนี่ แม้ถักเชือกมาแบบนี้ด้วยนะพี่นะเก่าๆแบบนี้เลย นี่200 บาทครับผมหมายเลข15ต่อไปเป็นเหรียญกิ่งสุทัศน์วัดสุทัศน์นี่ เป็นเหรียญกิ่งวัดสุทัศน์หมายเลข16ครับผม นี่เป็นเหรียญกิ่งวัดสุทัศน์นะพี่นะนี่ครับ นี่หมายเลข16ครับผม นี่200 บาทครับผมหมายเลข16ต่อไปเป็นหมายเลข17เป็นเหรียญหลวงพ่อโสธร เป็นรุ่นพระอุโบสถหลังใหม่ปี38นะ นี่หมายเลข17ครับผมนี่ นี่2538ครับผมนี่200 บาทครับผมหมายเลข17ต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงพ่อทบหมายเลข18ครับผม นี่องค์นี้หมายเลข18ครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นหมายเลข19เป็น เหรียญหลวงพ่อม่วงวัดบ้านทวนนี่ หมายเลข19เป็นเหรียญหลวงพ่อม่วง วัดบ้านทวนครับผม200 บาทครับผมหมายเลข19ต่อไปเป็นเหรียญรุ่นรับเสด็จหลวงพ่อคูณหมายเลขที่20ครับผม เหรียญรุ่นรับเสด็จปี36นะ นี่ หมายเลขที่20ครับผมรายการนี้นี่รุ่นนี้จะเป็นต่อโค้ดเบิ้ลด้วยนะนี่ ต่อโค้ดเบิ้ลนะ นี่รุ่นรับเสด็จผิวจะออกลุงนะพี่นะ ผมเลยไม่แกะออกจากถุงซีลเลยนะ เพราะผิวก็จะออกลุง 200 บาทครับผมหมายเลขที่20ต่อไปเป็นเหรียญประจำตระกูลหลวงพ่อโสธรหมายเลขที่21ครับผม นะครับเหรียญประจำตระกูลหลวงพ่อโสธรหมายเลขที่21ครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นหมายเลขที่22เป็นเหรียญจุฬาลงกรณ์นะพี่นะนี่ ข้างหลังจะเป็นตาคุดแบบนี้ครับผม หมายเลขที่22ครับผม200 บาทครับผมหมายเลขที่22ต่อไปเป็นพระผงรูปเหมือนหลวงพ่อทบครับผมหมายเลขที่23แล้วพี่นะ นี่ เป็นพระผงรูปเหมือนหลวงพ่อทบครับผม นี่หมายเลขที่23นะเป็นรุ่นสร้างหลวงพ่อทบองค์ใหญ่ครับผม ที่วัดชนแดนนะพี่นะนี่ รุ่นสร้างหลวงพ่อทบองค์ใหญ่ที่วัดชนแดนนะพี่นะ นี่200 บาทครับผมหมายเลขที่23ต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินหมายเลขที่24ครับผม นี่องค์นี้หมายเลขที่24ครับผมนี่200 บาทครับผม ต่อไปเป็นเหรียญจอบใหญ่หลวงพ่อเงินหมายเลขที่25นี่ครับ200 บาทครับผมหมายเลขที่25ต่อไปเป็นปิดตาหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าหมายเลขที่26ครับผม นี่ครับ200 บาทครับผมหมายเลขที่26ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อกล้วยหมายเลขที่27ครับผม นี่ครับ200 บาทครับผมหมายเลขที่27ต่อไปเป็นหมายเลขที่28เป็นรูปหล่อหลวงปู่แหวนครับผม รูปหล่อหลวงปู่แหวนหมายเลขที่28ครับผม ครับ200 บาทครับผมหมายเลขที่28ต่อไปเป็นหมายเลขที่29เป็นขุนแผนพายคู่ครับผม หมายเลขที่29นะพี่นะ เป็นขุนแผนพายคู่ครับผม ครับ200 บาทครับผมหมายเลขที่29ต่อไปเป็นหมายเลขสุดท้ายผมหมายเลขที่30นี่จะเป็นตะกรุดนะเนี่ยเป็นตะกรุดทั้งนั้นเลยนะเป็นแผ่นตะกรุดทั้งนั้นเลยเชือกมันขาดแล้วนะเนี่ย ผมเอาออกมาให้ดู เนี่ยเขาจะเป็นแบบนี้เชือกเปื่อยมากเลยผมให้ไปแบบนี้เลยนะเนี่ยจุดเนี้ยไปทางนี้เลยนะผมก็ไม่รู้ที่ที่ไหนนะเดี๋ยวจะลองให้ดูนะ นี่แหละจะเป็นตะกรุดพับแบบนี้เลยนี่ นะจะพับเก่าๆแบบนี้เลยนะ เนี่ย นี่ครับเนี่ย เป็นพับเก่าๆแล้วดูเชือกเนี่ย คือมันขาดแล้วนะผมได้มาแบบเนี้ยผมก็เลยเก็บใส่ถุงไว้ เนี่ยมา มีต้องไม่รู้กี่ดอกเลยนะ เยอะมากเลยนะเนี่ย หลายดอกนะพี่นะเนี่ย200 บาทนะพี่นะรายการที่30เนี่ยผมแบ่งปันไปทั้งชุดแบบนี้เลยเนี่ยเผื่อพี่ท่านใดสนใจครับผม รายการที่30นะพี่นะ แล้วก็สำหรับพี่ท่านใดที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมผมแกไลน์มาดูได้เลยนะครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ